ครับสวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับวันนี้เราจะไป เดินทางนะครับไปที่นครพนมซึ่งมีภารกิจเพื่อนเสียชีวิตนั่นเองนะครับเราจะไปร่วมชาว ภารกิจ ศพนะครับอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับก่อนไปเราก็ต้องมาแต่งตัวก่อนครับ อ่า เอฟ ซี มาดูว่าการแต่งตัวที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยุ่งยากขนาดไหนนะครับผม <coughs> ค่อนข้างจะ หลายขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราต้อง save ตัวเอง การแรกเขาเรียกว่าแซปนะครับหรือว่าที่เขาใส่ขี่ม้านี่เองเหมือนคาวบอยนั่นเองครับผม เนี่ย
โอเคจ้ะ
ครับนี่คือแซปนะครับเขาเรียกแซปแซปหรือว่ากางเกงหนัง นะครับที่เขาใส่ขี่ม้านะครับผม เนี่ยมันจะมี สไตล์คาวบอยนะครับ มันเป็นหนังครับหนังหนามาก ถ้าเราขี่ไปมันเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยรถลื่นถลาย เนาะมันก็จะไม่ ถลอกไปถึงหนังเรานะครับเพราะหนังมันหนามาก ไอ้ มันรูดยากจังเลย คลิปมันหนา เห็นไหม
ใจเย็นมันอากาศเย็นมันซิปมันงอตัว
เขาถีบแล้วก็มันจะง่ายอยู่แล้วครับผม
แต่งองค์ทรงเครื่องเอามาเอา ลองมาดู
ค่อนข้างจะ ยุ่งยากนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่เหมือนขี่รถยนต์แต่งตัวยังไงก็ได้
ระวังขาดนะอันสายนะเข้าไปนะ
เจอผ้าซิป ไปติดผ้า
ว่าจะ เดินทางได้นะดู ลองซิปแตกโดนสาย มันหนาวด้วยล่ะ มันหนาวด้วยมันก็เลยซิปมันแข็ง ต้องดึงขึ้นนิดนึงแล้วมันติดข้างในอ่ะ
เออ ดู มันติดผ้าด้านในจริงๆเห็นไหมครับ
อืม
ติดก็เสร็จเลย
แต่งองค์ทรงเครื่อง
ยากพอสมควรนะครับผม แต่ถ้าไม่ใส่ก็ ก็ได้ ถ้ามัน <coughs> ทีนี้กันหนาวด้วยครับกันหนาวด้วย เนี่ยมันเป็นผาครึ่งแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวดูฝั่งนี้
ดูเต็มเต็ม
นี่คือการขับขี่มอเตอร์ไซค์
มันมันมันติดในพั่วในกระโปรงแรงเลย ไม่ยืนอ่ะมันถนัดกว่า กางเกงข้างในตัวใหญ่ด้วยนะ
คือกางเกงตัวนี้นะครับ มัน ตัวใหญ่อยู่ แต่ เรามาทำให้มันเล็กกระทัดรัดเข้า มาขี่ไป
มันต้องยืนมันถึงถนัด
ขี่มันจะไม่ปิว ถ้าปิวแล้วสะบัดจะถูกหนังตัวเองเนี่ยจะเจ็บเลยครับผม เห็นไหม อ่าได้แล้ว
หนาวมันก็จะหดตัวเนาะ
นี่มีเป๊กใส่ บางคนอาจจะว่าเอ้ยเวลาปวดเยี่ยวทำยังไง ใส่หนังถอดยากขนาดนี้
เอาโชว์ตรงไหน
มันมีแบ่งครึ่งไว้แบบนี้นะครับ เอฟ ซี ดิโลซิปอะไร
โอเค
ได้ ใส่รองเท้าครับ รองเท้าก็เป็นรองเท้าหนังนะครับ
ดูการแต่งองค์ทรงเครื่อง
ดูเอา นี่คือการขับขี่มอเตอร์ไซค์ เรารีบด้วยนะครับผม ทำอะไรถ้ารีบๆเนี่ยมันก็จะ ทำอะไรยาก พี่ก็จะไปหาเพื่อนด้วยอยู่ นครพนมตุ๊กนะไปขี่ด้วยกัน ไปขี่ด้วยกันนานแล้ว เสียตุ๊กเสียตุ๊ก ที่มีทั้ง Harley มีทั้ง อินเดียนนะครับผม แต่อินเดียน นี่ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นแน่นอนเขา มีตั้งแต่แต่งตัวเรียบร้อย เนาะถึงเอามา ถ่ายให้เห็นเลย นี่เรียบร้อยทางนี้ อยู่
ยิ้ม
มีแมลงอยู่ด้านใน
เบื้องหลังเนาะ
เบื้องหลัง ของการขี่มอเตอร์ไซค์ ถ้าดูกันยาวๆเลยครับไม่มีการตัดต่อครับผม ตามสไตล์ของครูใหญ่ยาว <coughs> เรียบร้อยกางเกง เหลือเสื้อครับเสื้อ เสื้อก็เป็นเสื้อหนังครับ น่าจะหนักกิโลกว่าๆได้
แม่มันเป็นว่าสาม
อืม
เพราะว่าของเปิ้ลนี่โลครึ่งเนี่ย
หนัก
อันนั้นน่าจะสามกิโลได้ ของเปิ้ลยังโลโลครึ่งเลยเนี่ยตัวเนี้ย
แล้วก็ มันหนาด้วยนะครับผม หนาแล้วก็แข็งเนาะ
เบื้องหลังแห่งความสำเร็จ
ก็จะที่เหลือก็มี นะครับ ใส่ไอ้โม่งไอ้โม่งเนี่ยจะใส่ใส่แล้วก็ใส่แว่นตาเข้าไปตอนนี้มันยังมืดอยู่ แว่นตาเป็นแว่นตาดำครับผม ใส่ยังไม่ได้
ขั้นตอน
หมวกกันน็อกครับ
ดูเบื้องหลังก่อนที่จะได้เดินทางนะครับ
ไม่ต้อง
อ่ะ
นี่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกก็ใบเล็กๆนะครับ อันนี้เครื่องมือหากินครับต้องเอาไป ตั้งกล้องครับ อ่า
เรียบร้อยยัง
เอาปิดไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายต่อทีนี้มาดูแม่ครูครับใส่รองเท้า เนาะ รองเท้าเขานะครับเป็นรองเท้า Harley เป็นบูทนะครับเป็นบูท ส้นสูง
ใส่ค่อนข้าง มันหนาวมันแข็งเนี่ย
หนาว ถ้าเราไม่ใส่นะครับมัน มันจะร้อนนะครับเวลานั่งซ้อนคนข้างหลังนะครับมันอยู่ใกล้เครื่อง
ฮาเล่ เครื่องมันอยู่ขา
ค่อยรูด
อืมมันแข็งหมดเลย ถ้ามันอากาศมันจะเย็น
อืม
ซิปมันจะไม่ค่อยอยู่
นี่ นี่คือสไตล์ นะ
พร้อม
อ่าเรียบร้อยรอสักนิดนะครับผม เดี๋ยวรอใส่หมวกกันน็อกอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่คือการแต่งตัวของพวกเราที่จะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับต้องสวมแว่นนะครับผม ไม่งั้นลมพัดตา
เตรียมตัวเดินทางแล้วค่ะ
เรายังไม่ใส่
คน
ไปใส่ที่ปั๊มปตท
เดินทางแล้วค่ะ ทุก คนกำลังเดินทางนะคะ
ตอนนี้เราก็มาเติมน้ำมันเตรียมถังเรียบร้อยพร้อมจะเดินทางครับเราอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์อยู่ เราก็ไปซื้อของเซเว่น เตรียมขนม เดินทาง มันไม่ใช่รถยนต์เนาะ ตอนนี้แม่ครูก็เรียบร้อยนะครับ เราจะออกเดินทางต่อนะครับระยะประมาณ สามถึงสี่ร้อยกิโลนะครับนครพนมอำเภอนาแคครับผมโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามนะครับช่องครูใหญ่ยาว ดูว่าพวกเราจะเดินทางไปไหนบ้างนะครับผม ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ